สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เรื่องของเรื่องนะครับยูกิเพ็ญผกาใครว่าแผ่ว ใครว่าไม่ดังใครว่าดับแล้วใครว่าไปต่อไม่ได้ นี่คือภาพการันตีครับ ภาพที่แอดดิวให้ดูเนี่ยคือน้องดังมากๆน้องได้พวงมาลัยล้นคอเต็มไปหมดเลยซึ่งศิลปินหน้าใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยต้องใช้เวลาขนาดไหนกว่าจะได้กระแสที่ยอมรับแล้วก็โด่งดังถึงขนาดนี้น้องต้องผ่านอะไรมามากมายนะครับเราจะมาพูดให้กันฟังแต่ก่อนที่เราจะมาพูดเรื่องของน้องยูกิเนี่ยวันนี้ก็ขออ่าประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับขอโทษขออภัยด้วยที่วันนี้ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะไม่ใส่เสื้อนะครับเพราะว่าช่วงนี้กำลังอ่า นี่อยู่นะครับตอนนี้นะ เห็นไหมครับหมักผมอยู่ จะทำผมสีเทา ก็คุยกับ น้องยูกิแหละนะคุยสัพเพเหระไป เรื่องของน้องยูกิ หลายคนอยากให้พูดนะครับในเรื่องของความไม่ดังแล้ว <laughs> เอาอะไรมาตัดสินว่ายังไม่ดังแล้ว คิดได้ยังไงว่ายังไม่ดัง เขาดังมานานแล้วครับ แล้วก็ที่มีกระแสข่าวออกมาว่าเป็นไปในทางลบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของวัฏจักรของวงการบันเทิง และวงการบันเทิงเนี่ยมันก็จะมีข่าวทั้งดีและไม่ดีมันก็เป็นเรื่องธรรมดาตรงเนี้ย คนที่เป็นดาราหรือเป็นศิลปินเนี่ยเขาพอรับได้เขาไม่ได้ซีเรียสครับแต่ที่ซีเรียสเนี่ยคือข่าวที่ไม่เป็นความจริงแล้วไปปอกไข่ใส่สีเล่าในสิ่งที่ไม่ใช่ความจริงให้เจ้าของให้เจ้าตัวได้ฟังแล้วเจ้าตัวก็เอาไปทุกข์ใจยิ่งด้วยเป็นน้องยูกิด้วยแล้วก็เขาก็เป็นเด็กอะเนาะอายุเขาก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เขาก็ต้องเรียนรู้ตรงนี้ไปแต่คุณเชื่อหรือเปล่าว่าสิ่งที่เขาได้เรียนรู้เนี่ยมันคือประสบการณ์ มันคือประสบการณ์ที่ทำให้เขาเนี่ยหล่อหลอมจนทำให้เขามีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะครับตรงนี้ก็ต้องขอบคุณนะสำหรับพวกอวตารแล้วก็พวกคนที่คิดไม่ดีเนี่ยน้องยูกิขอบคุณเขาเลยนะอย่าไปดราม่าอย่าไปซีเรียสกับคนพวกนี้นะครับขอบคุณเขาเลยเพราะว่าคนพวกเนี้ยไม่ได้มีค่ามากพอที่น้องจะไปจดจำเลยนะน้องมีแต่ดังขึ้นดังขึ้นสังเกตไหมครับหลังๆมาน้อง comeback แล้วน้องกลับมาแล้ว ดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นบางคนก็บอกว่าไอแอดเนี่ยมันพูดแต่นกพงศกรมันพูดแต่หมอลำเสียงวิหกไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องข่าวของน้องยูกิเลยอย่างที่บอกก็คือเราก็ทำ เอ็น วาย ทำเกี่ยวกับน้องยูกิบ้างทำเกี่ยวกับนกพงศกรบ้างน้องอาอายบ้างทำข่าวคราวของนักร้องลูกทุ่งนานๆจะหยิบจับมาทีหนึ่งแอนอรดีบอยสิริชัยนะครับหรือจะเป็นระเบียบวาทศิลป์พ่อเอ๊ะเราก็เอามาพูดกันเป็นธรรมดาวิเคราะห์นะถ้ามีข่าวเด็ดๆหรือมีข่าวอะไรที่มันอัปเดตนะครับเราก็จะมาพูดกันแต่ก็ตามกันให้ทันแล้วกันนะครับเพราะว่าช่องของแอดดิวเนี่ยลงบ่อย <laughs> ขยันเกินนะเราก็ไม่ได้ขยันขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ว่าเราก็มีข่าวอัปเดตตลอดแหละแล้วก็มาพูดให้ฟังนะเป็นคนชอบพูดอยู่แล้วเป็นคนชอบคุยก็เลยได้โอกาสตรงนี้มาคุยกัน ส่วนเรื่องของน้องยูกิเนี่ยบอกเลยว่าน้องเนี่ยเขาดัง เขาดังของเขาอยู่แล้วและความดังคืออะไรความดังคือหนึ่งกระแสนิยม นะคุณค่าทางจิตใจ พวงมาลัยที่คล้องคอเต็มไปหมดแล้วก็ออร่าแห่งความสวยของน้องซึ่งนับวันดูรูปนี้นะครับยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นเบิกบานขึ้นหน้ามีออร่าแล้วก็ล่าสุดทำ เอ็ม วี ออกมานะครับเป็นเพลงคาวาอี้ซึ่งคุณประจักษ์ชัยเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทอดทิ้งน้องยูกิคุณประจักษ์ชัยเขาเคยมีคำพูดนะครับ คำพูดเกี่ยวกับน้องยูกินั่นแหละเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า บทความบทความหนึ่งที่บอกว่าน้องยูกิ จะเป็นพุ่มพวงไม่ได้ จะเป็นโรคพุ่มพวงไม่ได้แต่น้องยูกิต้องเป็นโรคลำไยไหทองคำเท่านั้น นะครับเพราะอะไรครับมันไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบกันแต่มันเป็นการทำให้คนเห็นว่า ถ้าน้องจะดังน้องต้องดังเหมือนพี่ลำไยพี่ลำไยมาก่อนน้องต้องเดินตามพี่ลำไยแล้วน้องจะดังนะครับพี่ลำไยวางตัวอย่างไรพี่ลำไยทำอะไรไปบ้างประสบการณ์ลำไยเขาไปถึงไหนน้องยูกิตามไปได้เลยครับตามฝันไปให้สูงที่สุดแต่ให้เป็นเวอร์ชั่นของน้องนะครับวันนี้พี่ดิวมาให้กำลังใจน้องยูกินะครับสู้ๆนะครับยังไงฝากพยกมายกให้กำลังใจน้องด้วยเนาะไม่ลืมน้องกันนะครับยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ